สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า นะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็คงจะรู้กันแล้วนะคะว่าเลขที่สวนธรรมมีใครของใครเข้าบ้าง นะคะ ก็ขอให้เลขที่สวนธรรมเข้าอย่างนี้ตลอดไปเนาะ ค่ะ แล้วก็มีตัวเลข ที่สวนธรรมนะคะ มีเข้าทั้งสองตัวเข้าทั้งสามตัวนะคะ อันนี้นะคะคือหลักฐานนะคะก็คืออาจารย์สอ อาจารย์สอนะคะที่ให้มานะคะ เนี่ยค่ะ อาจารย์สอให้มา เจ็ดสามห้าแล้วก็ห้าหกเจ็ด แล้วก็ศูนย์สามเจ็ดเข้าสามตัวโต๊ดเลยนะคะ เข้าสามตัวโต๊ดเลยค่ะท่านผู้ชม เลขล่างให้หกห้าโน้ยถ้าเป็นเจ็ดห้านี่เนาะแต่ว่าก็แปลกนะไม่มีไม่มีใคร ไม่มี เอฟ ซี ถูกสักคนเลยนะคะไม่มีใครถูกสักคน เนาะ อ่าเราก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าดวงใครดวงมันเนาะ เราก็อยากถูกแหละแต่ทีนี้ว่าดวงเรายังไม่มา <laughs> ขนาดให้ถูกนะ เนี่ยอาจารย์อาจารย์สอนนี่ก็เข้าหลายครั้งแล้วนะคะ เข้าทั้งสองตัวเข้าทั้งสามตัวนี่หลายครั้งแล้ว ท่านจำไว้นะคะแล้วผู้ใหญ่ใจเย็นผู้ใหญ่ใจดีอาจารย์พลกทม หลายอาจารย์ค่ะที่ถ้าถ้า เอฟ ซี ดู เอ่อเลขสวนธรรมมาตลอดก็จะรู้ดีนะคะว่าเข้าสามตัวนี่ก็บ่อยเข้าสองตัวนี่ก็ทุกงวดนะคะ แต่ เอฟ ซี ไม่เคยถูกเลยนะคะเพราะว่า ก็ไปตามแต่เลขพ่อปู่แม่ย่าเลขของอาจารย์อื่นๆก็ตามกันได้นะคะ นะคะอาจารย์สออันที่จริงแล้วสาวดำก็ยังนึกในใจเอ๊ะมันคลับคล้ายคลับคลาว่ามีของใครเข้าเนาะ เห็นอยู่ทีนี้สาวดำก็วางซ้อนกันไว้ก็หาไม่เจอเพิ่งจะเห็น <laughs> อาจารย์สออาจารย์สอโทรมานะสาวดำถึงได้มาค้นหาอาจารย์สอบอกว่าสาวดำถูกบ้างไหมวะ ถูกอะไรล่ะอาจารย์ อ้าวที่ผมให้ไปน่ะศูนย์สามเจ็ด อาจารย์สอนน่ะว่างั้นโอ้ โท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 อาจารย์สอเข้าสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชม มีเลขแค่สามหางนะคะเลขเลขสามตัวน่ะมีสามหางนะคะ เลขก็ไม่ได้มีตัวไปไกลเลยนะคะเนี่ย ก็มีศูนย์มีสามมีเจ็ดมีห้ามีหกเท่านั้นเองค่ะ โอ้เนาะ ดูสิ เจ็ดสามห้าเนี่ยถ้าว่าท่านตัดเป็น เจ็ดสามเจ็ดห้าเนาะ แล้วก็ห้าหกเจ็ดก็มี ห้าหกห้าเจ็ดเต็มเต็มเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นำนำมีซ้ำยังเลขสามตัวอีกนะคะเข้าสามตัวโต๊ดอีกแต่ไม่มี เอฟ ซี ซื้อเลยสักคนนะคะไม่มีใครถูกสักคนค่ะ เลขของอาจารย์สอนเนี่ยนะคะเนี่ยของงวดประจำวันที่ สิบหกกันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอาจารย์สอนเนี่ย งวดที่แล้วนะก็เข้านะอาจารย์สอนเนาะ จ้ะ ต้องดูนะคะอย่างงวดนี้ให้มาแล้วนะคะอ่ะ เนี่ยนะคะให้มาแล้วนะคะ อ่าอาจารย์สอนให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม ท่านอะไรท่านให้ห้าสามเก้า แล้วก็หกสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็สามเก้าเจ็ด สองตัวก็จะมีห้าสามเจ็ดเก้าสามเก้าหกสี่หกเจ็ด ของอาจารย์สอนนะคะท่านผู้ชม ตามนะคะอย่าบอกว่าไม่ตามนะคะ ตามเลยค่ะนี่หลักฐานชัดเจนเลยค่ะงวดเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมอาจารย์สอ ไหมคะมีแค่นี้เลขอะ เนี่ยนะคะมีสามหางแค่นี้เลขสามตัวน่ะนะคะ แล้วเลขสองตัวก็มีสี่หางงวดนี้มีกี่หางเนี่ย งวดนี้เลขสองตัวมีห้าหางนะคะ งวดนี้มีมีสี่ เนี่ยนะคะแต่งวดนี้มีห้าหางนะคะนั่นเห็นไหมคะของอาจารย์สอนนะคะ อ่ามีหลักฐานชัดเจนเนาะ ทีนี้ต่อไปงวดเมื่อกี้นี่เลขซองเข้าๆนะคะ เข้าเจ็ดห้าตรงๆแต่ว่าให้ให้บนแต่ไปออกล่างแล้วนะคะแล้วเลขวิ่งนี่ไม่ไม่เข้าเลยนะคะ เลขวิ่งไม่เข้าจ้ะ โอเคไม่เข้าก็คือไม่เข้าเนาะ อ่า ต่อไปค่ะ อาจารย์แม่อุบลนะคะเห็นไหมคะ อาจารย์แม่อุบลเข้าห้าเจ็ดเข้าโต๊ะห้าเจ็ดเลยนะคะให้เลขมา ห้าศูนย์เจ็ดห้าเก้าหกเนี่ยนะคะ สองตัวก็มีหกเก้าห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ เนี่ยแหละค่ะของอาจารย์แม่อุบลงวดประจำวันที่สิบหกเนี่ยนะคะนี่หลักฐานชัดเจนนะคะ อ่าแล้วงวดนี้ท่านให้อะไรมา อ่ามาแล้วนะคะท่านให้อะไรมามาแล้วของอาจารย์แม่อุบลนะคะ อย่าลืมตามนะคะอย่าลืมตามนะคะ อ่านี่มาแล้วจ้ะมาแล้วของอาจารย์แม่อุบลค่ะ นะคะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้า ให้เลขมานะคะให้ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ สามห้าเจ็ด เลขสามตัวให้มาแค่สองหางนะคะ สองตัวก็จะมีสี่สามห้าสองห้าสามหกห้านะคะ อ่าแล้วก็เลขล่าง เลขล่างก็จะมีห้าเจ็ดห้าสามเจ็ดเก้าห้าสองสามเจ็ดห้าศูนย์สามเก้ากะว่าจะให้ถูกเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะบนก็ให้มาสี่หาง ล่างให้มาเจ็ดหางเลยทีเดียวนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่านะคะ ก็อ่าอ๋อ อันนั้นเลขบนก็มีห้าสามเลขล่างก็มีห้าสามเนี่ยเนาะ อ๋อเลขเลขบนก็มีห้าสองแล้วเลขล่างก็มีห้าสองด้วย อ่าท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ อ่าพิจารณาดูค่ะอาจารย์แม่อุบลนะคะ งวดนี้สาวดำโทรบอกพ่อปู่สามแปดแปดนะคะว่าพ่อปู่เฮ็ด เฮ็ดไอ้เลขด่วนให้เร็วๆกว่านั้นบ่ได้ตีเห็นไหมคะพ่อปู่พ่อปู่สามแปดแปดนะคะ เข้าตรงๆในเจ็ดห้านะคะ พรุ่งนี้สาวดำจะโทรไปอีกนะคะบอกว่าขอเลข ด่วนพ่อปู่ สักไม่เกินวันที่ยี่สิบได้ไหมท่านเนาะ พ่อปู่สามแปดแปดบอกว่าได้นะคะ นี่งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนค่ะ เนี่ยแต่ว่าท่านชอบสามหนึ่งสามนะคะท่านเป็นเน้นแต่สามหนึ่งสามแหละ <laughs> ถ้าให้เป็นสามศูนย์สามก็พอจะได้สองตัวเนาะ <laughs> ค่ะ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะ มันเป็นเรื่องของธรรมดาอยู่แล้วเนาะเรื่อง <laughs> เรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะ อาจารย์พลยังไม่ได้มานะคะของอาจารย์พลนี่ก็เข้านะคะ แต่จะให้หลายๆหางไม่เข้าเนาะเพราะให้สองหางสามเข้าค่ะท่านผู้ชมไหมนี่ ห้าเจ็ดนะคะของอาจารย์พลนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนี่ของอาจารย์พลก็ให้มา ให้เลขสามตัวมาสองหางนะคะ แล้วเลขสองตัวให้มาแค่สามหางก็เข้านะคะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยสาวดำชอบแบบนี้แหละค่ะเนาะ เนี่ยชอบแบบนั้นชัดเจนดีเนาะ อืมชัดเจนดีแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อ่าทีนี้ เป็นเลขของปู่สายเขมรนะคะ ปู่สายเขมรนะคะท่านส่งมาในไลน์ให้สาวดำนะคะเนี่ยค่ะ ดูนะคะ ปู่สายเขมรท่านให้มาค่ะ แต่ว่าท่านให้มามีแต่เลขสองตัวนะคะ ท่านเพิ่งให้เป็นงวดแรก นะคะปู่สายเขมรท่านให้มาห้าสาม สี่หกหกเจ็ดเก้าสาม แล้วก็สี่เก้า แล้วก็เก้าสี่เก้าสี่แล้วก็ห้าเจ็ดอุ้ย สงสัยท่านเน้นตัวเก้าสี่เนี่ยแหละค่ะสาวดำก็เขียนตามที่ท่านเขียนมานะคะ นี่แหละค่ะพ่อพ่อปู่สายเขมรนะคะ ปู่สายเขมรให้เพิ่งให้ท่านเพิ่งให้สาวดำเป็นงวดแรกนะคะพ่อปู่สายเขมรค่ะ พิจารณาดูนะคะ ได้โปรดพินิจพิจารณา ชัดไหมคะ ชัดเนาะ ห้าสามหกสี่หกเจ็ดเก้าสาม สี่เก้าแล้วก็เก้าสี่เก้าสี่ น่าจะเน้นเก้าสี่แน่เลยแล้วก็ห้าเจ็ด อ่ะห้าเจ็ดเพิ่งออกไปนี่เนาะเอ้าไม่แน่นะเห็นไหมล่ะไอ้แปดสามอ่ะแปดสามบน แล้วก็มาออกแปดสามล่างอีกงวดต่อมา <laughs> นะคะอันนี้ก็ไม่แน่นะ มันออกเจ็ดห้าบนใช่ไหมอาจจะมาออก ห้าเจ็ดล่างก็ได้นะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะอ่ะทีนี้ก็มาดูอีกของปู่ ห้าเจ็ดแปดนะคะ พ่อปู่ห้าเจ็ดแปดให้สาวดำมาแล้วค่ะท่านส่งมาในไลน์นะคะ ท่านส่งมาในไลน์ค่ะ ก็จะมี หนึ่งหกสี่นะคะ เลขสามตัวให้มาหางเดียวนะคะหนึ่งหกสี่ แล้วท่านก็ให้ หกสี่ ห้าสามห้าเจ็ดหกเจ็ด เก้าสี่เก้าสามหกแปดนะคะอันนี้ของพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ โชคดีตามต่อเลยนะคะตามต่อค่ะและอย่าลืมไปทำบุญนะคะท่านไหนที่มีโชคมีลาภนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในตัวเลขงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะ อย่าได้มีคำว่าผิดหวังนะคะ ขอให้แต่มีคำว่า เฮงเฮงรวยรวย นะคะเฮงเฮงรวยรวยค่ะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะกับตัวเลขในสวนธรรมนะคะท่านผู้ชม ก็สาวดำก็ได้รับความเมตตาจากพ่อพ่อปู่สายเขมร แล้วก็พ่อปู่ ห้าเจ็ดแปดนะคะ ที่ท่านได้เมตตาให้มาค่ะ เสียดายนะคะงวดเมื่อกี้นี้สาวดำก็ทำสูตรนะคะ ทำสูตรเข้าสามตัวตรงเลย นะคะแต่สาวดำไม่ได้เอาลงเห็นว่างวดก่อนมัน เห็นว่ามีเลขเยอะแล้วก็เลยโอ้เสียดายเข้าทำสองสูตรเข้าทั้งสองสูตรเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่ ขอทุกคนโชคดีและอย่าลืมตามต่อนะคะ